อดหมูนี่ทอดหมูกับมี่ข้าวเหนียวกับมี่พี่น้องผมจะหลับป้า อันยังก่อนซูซี ซูซีบ้านอะไรก่อนคือ
ซีแกม
บ้านฮักซีแกมเจ ซูชิบ้านรักซีแกมทอดปลาแซลมอนเหรอนี่เดี๋ยวว่า อุ้ยจริงๆด้วยเบนซ์ ทอดปลาแซลมอนอบรมควัน หรือปลาสม
ทอดกระเทียมปลาสม
ปลาสมตีนี่ซูหรือปลาอย่าง
ปลาสมปลาสม
ปลาสมเพื่อนหอนอยู่ป่ะ ปลาสมปลาแซลมอน
ปลาสม ปลาสมเหรอ
ปลาแซลมอนสม
มาครับมากินน้ำกันพี่น้องที่
รวมเลยค่ะรวมเลยค่ะมา
กำลังจะ
รวมเลย
เซตนี้แล้วครับแต่สิเดินทางกลับขอนแก่นต่อครับผม ของกินเยอะมากมีนวดอย่างนี้ แกงหน่อไม้ ลาบ ลาบยังไงลาบปลา
ลาบปลา ปลาเผา
ปลาเผาอีก เสร็จจากนี้เราก็จะเดินทาง
เลิศชุดแท้
ไปที่ขอนแก่นต่อนะครับประมาณออฟฟิศนะครับมือมีงานอยู่ที่ขอนแก่นครับ
นั่งเลยนั่งเลย
ประชุม งานอื่น
มีคลิปออก ตรง
ทีมงาน
คลิปเลย
เต็มวงเงินอีกพี่น้อง หลายเฮียง
ครบยัง
โอเคครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับผมมืออื่นลั่นซิงอย่าลืมนะครับพี่น้องอะไรไม่คมนะครับ
ตามไม่หน่อยค่ะถามให้หน่อยว่าถึงไหนแล้ว
EP ที่40ครับเลยเด้อเพื่อนบ้านซื้อบัตรจองตั๋วกับเปล่าๆด้วยครับมืออื่นเล่นที่ขอนแก่นนะครับเรื่องแล้ว
ตายเขาแต่หน้ามาตั้งแต่ไหน
ไปก่อนใต้น้ำ
เขาจะว่ากินด้วยไหม ผัดหวานหวาน
อันนี้อันซุปอ่ะ
แมน เดี๋ยว ปลาซุ่มกันจะกินอีกพี่น้อง
แอนซ้ำหมอไหม
โอเคครับ
คุณแม่ คุณแม่มาตลอดเลยไปรีวิวอาจารย์นักดนตรีเร็ว วันนี้ใครโชว์เอลดีบ้างวันนี้ หูแล้ววันนี้หูแล้วว่ามูแล้วจะเล่นไปนี่
ออกทุกคนเลยบาทนี้
แต่ว่ามือกลองนี่มันใช้อยู่ตีกลอง มือกลองเดาไปให้เลย
เดาที่ผมกอง
มันนี้กับเดาโซ่สาวกีด
ขนาดผมแอบแล้วพี่บอสเขายังเห็นอยู่เลยไม่เห็นผมเต้นเฉย
โอเคครับพี่น้องไปบ้านซื้อบัตรจองตั๋วกะขอเปล่าด้วยครับผม พรุ่งนี้ครับลำซิ่งเต็มวงเลยเพราะมันลำซิ่งคอนเสิร์ตโตเกียว เต็มวงครับพี่น้องฝากกันด้วยครับผม
เฮ้ยเจนนี่ซีโฟ ซื้อของมาให้ข่อยมาสั่นซื้อเสือมาให้บอลมาสั่นจะเป็นจังไดเด้อ ข่อยเบิ่งก่อนพี่น้อง มาซื้อมาให้บอลเนื่องในโอกาสปีใหม่พะนะสิไปเกาหลีเมืองนอกเมืองหน้าพะนะ อ้าวนี่ล่ะ เอ้ยไหนดูซิ จีนี่บอกว่าซื้อมาให้บอสไหนล่ะเจ้าของเสือใช่ล่ะมาละแม่
นี่ค่ะ
ป๊าด เรือได้โอกาสอย่างเนี่ย
ให้เป็นของขวัญปีใหม่ Happy New Year
ป๊าดมาคนแรกเลยเหรอ
คนแรกเลยค่ะ
ป๊า
ว่าจะไปเที่ยวยุโรปก็เลยว่าจะให้ใจไปต่างประเทศ
ดเดี๋ยวดูซิ วี ชอบมากพี่น้องคนนี้ล่ะใส่เปิดตัวมือได้ป่ะนี่
ได้ค่ะได้
เอ้ยลูกชายคนนี้คนนี้มันน่าตาโอ้ยชอบมากเลยอ่ะดูสิ
พอดีป่ะค่ะพอดีป่ะ
สั่งมาจากไหนนี่
สั่งมาจากต่างประเทศค่ะ
ซื้อให้บ่อยๆหน่อยนะ <laughs> พี่น้องสวยมากพรุ่งนี้จะเปิดตัวชุดนี้นะครับผมกับโตเกียวคอนเสิร์ตที่ใหญ่นะครับจะเปิดตัวชุดขนน้องแมวน้องมิงขนมิงน้องแมว นะครับชอบมากดูสิ วิอุ่นจริงๆนะวันนี้อากาศมันก็หนาวเลยพี่น้อง เนื่องในโอกาสจะปีใหม่ความปีใหม
อยากจับคนมัน ใช่ค่ะของขวัญปีใหม่ค่ะ
่ ขอบคุณนะครับคุณพี่จินนี่ด้วยที่ซื้อเสื้อมาให้บอสนะครับผมก็ ข้างหลังก็เราจะตามมาเรื่อยๆแหละเขาได้ยินในคลิปนี้แต่เขาก็คงซื้อตามกันมาแหละเนาะแบบเอาอย่างนั้นเนาะพี่เจนี่เป็นคนแบบเป็นต้นแบบที่ดีของสังคม
ค่ะ
ของคนรุ่นใหม่ไฟแรง
ค่ะ เออ
อะไรอย่างนั้นเนาะ
บอกแห้งไอ้ก็เออบอกแห้งแท้
<laughs> นะครับผมพี่น้อง มากบอถือใจบอเขามินเขามานะครับผมรู้จักแล้วพี่จะมาขนมากเข้ากับชุดมากกว่านี้
หล่อมากมันแบบดูแบบว่าดูแบบ
โย่
เดี๋ยว
เหมือนบอสด้วยเหมือนช็อปเปอร์ด้วยยังไงก็ไม่รู้
มันแบบว่ามันดูไฮ
I will survive
ผู้ชายบอสผู้ชายครับแม่นครับ
เอาผู้ชาย สวัสดีครับผมขอบคุณนะครับสำหรับชุดวันนี้
สวัสดีครับผม ครับ
ขอบคุณมากนะที่แบบว่า
ขอบคุณค่ะ
ยังคิดถึงบอสอยู่นะฮะแล้วก็ใส่เสื้อสั่งเสื้อดีๆมาให้ใส่แต่ว่าอุ่นดีมาก
ค่ะ
เข้ากับเทศกาลพอดีเปิดตัวพรุ่งนี้ด้วยแล้วก็เอาไปเมืองนอกด้วย
ค่ะ
แต่ว่าเกาหลีจะได้ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เขามีการเมืองอะไรกันไม่รู้
ไม่เป็นไรค่ะยุโรปก็ได้ค่ะแม่ค่ะ
เนาะอยู่เราไปด้วยกันนี่
ยุโรปไปด้วยกันค่ะ
โอเคนะครับได้เสื้อใหม่มารีวิวเสื้อใหม่พี่น้อง
บ๊ายบายค่ะ
กูไม่ไปใส่มาใส่ดอกบ่ฮอดใส่ดอก นี่มันเสียค่าเสียแดดเถอะรถเงินเดือนหาพันหนึ่งซื้อกระได ญาติน้ำมันเก่า กูเลยไปใส่ดอกแต่ละมือแต่ละเวียนแต่ละจอดทำว่าแต่จอดเทเวนเทหยังกระได
มันบ่ได้ เขาออกงานเขาก็ต้องสะอาดสะอาดในรถเขามันเป็นศิลปินเลย้
โอ ยมึงหำมึงหันมันล่างดูซ้ำล่างรถบัว
รถศิลปิน
เนี่ยมันได้ใส่อีแล้วนะ
เขามันเป็นเจ้าของค่ายเพลง
สองมือยังล่างอะไรดอกเซ็ตอะไรเรารถซื้อๆแต่มึงเสียค่าเซ็ตเนี่ยสูมือเซ็ตอยู่หันละรูบักเซ็ต กูน่ะ
หามาเซ็กกันนะ
ขาไก่ยาวๆสลับยับเพิ่นเปลี่ยนขึ้นรอม โอ
บ่ได้
ใส่ลองปีนกันหน่อยอะไรปีน
้ย เซฟปนิกใบติดน้ำมาได้น้ำเขาอยู่นั่นเซฟไปรถประทาเขาเห็นแล้วเขาสงสารโอนมาไล่มาให้
เออเขาจะ ดีด้วยล่ะ
บ่โอดบ่ได้มาไล่เขาก็เฮ็ดด้วยใจแหละพี่น้องเพราะว่านี่นะ
เปลี่ยนมันหก
เขาบ่ได้อย่างน้ำเขาดอกเบื้องหลังอ่ะนะ
มันเปลี่ยนมันหกเข้ากับไปเฮ็ดตัว
ว่าแต่โทษขึ้นน้ำพลนี่เขาก็ดีใจแล้วล่ะ
เนี่ยมันดำดำ
กูเราบ่ได้ไปใช้แต่ละมือแต่เรื่องเสียตลอดอยู่นี่ไปเถอะมันอยู่ไก่ได้ขอนแก่นนี่นะ
เออมันจะ
พอเร็วๆ
มันบ่หลอดมันก็ไปบ่ได้หรอก
โอ้ย อยู่ใจไม่อยู่รับจ้างอันซักสะอาดอยู่
อยู่ค่ายแคบเหรอ
เอาเถิด